บ่าวโจ YouTube Channel ครับบ่าวโจ พามาชมราคาควายงามของฮ้อยเอเด้อครับเด้อ มื้อนี้มีแต่แม่สาวครับแม่นางน้อย งามๆสวยๆนั่นเลยครับ เดี๋ยวไปสอบถามนำกันเด้อครับเด้อ ว่าเราเปิดจากตัวครับมื้อนี้ ราคาสีเว้าเลี้ยงความสูงเด้อครับ FC ครับผม ก่อนที่ผู้ใดจะซื้อควายครับเขาต้อง เช็คพร้อมเด้อครับควายลงรถปุ๊บ ให้ดึงตลับเมตรมาวัดเลยครับผม ถ้าเพิ่นบอกว่า130ก็คือต้อง130บ่แม่นว่า130แล้วไปดึงแล้วได้125 124จังซี่มีครับมีประวัติครับผม ไปเลยครับเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับ ครับผมให้ชมตัวแรกครับผม สวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ไอ้ซื้อเอครับบ้านสวนกล้วยหอยสันครับตำบลบ้านเรืออำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
โอ้ตัวนี้นะครับเด้อ ตัวนี้เป็นสายเลือดยังครับเนี่ย
เอาเพิ่นว่าลูกเบิ้มครับแต่ว่ามันบ่มีใบเขาก็เว่าคือตามเพิ่นว่าครับ
ลูกเบิ่ม นี่นะครับเด้อ สีดอกเหลาครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนครับผมเลี้ยงง่ายป่ะครับ
ยังไงครับ
แข้งขาดีดีครับเด้ออ่องผูกโบครับ ตัวนี้มีซื้อบ่นี่
ซื้อแม่หนึ่งครับ
แม่หนึ่ง นี่เด้อครับเด้อตัวแรกครับผมตัวที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเบิ้งบันท้ายเด้อครับเด้อ
จำบะจำบะ
หางยาวๆหางเป็นพัวเด้อครับ FC ครับผมท่านใดสนใจมาชมตัวจริงได้ครับผม อยู่บ้านสวนกล้วยห้วยสัน เบอร์โทรศัพท์นี่เด้อครับ ผู้ใดสนใจก็0849735203ครับผม แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิด85ครับ
85,000
ครับ
ความสูงเท่าไหร่
122ครับ
122นะครับเด้อ122บวกครับผม
ไว้14 15เดือนครับ
นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม มาชมตัวจริงได้มื้อนี้แดดแห้งเด้อครับเด้อบ่มีหม่อง ส้น นี่นะครับผม บั้นท้ายดีครับผมจำบะเงาหางไง ยาวเป็นพั่ว
ครับ
85,000ราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับเนี่ย
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้เด้อครับ FC ครับผมท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ ขอไงขอตันดีครับผมเล็บแข้งเล็บขา หาโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ นี่นะครับเด้อตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองครับผม ตัวนี้คือตัวที่สอง
ครับ
เบื้องหน้าเบื้องตาเป็นควายแม่สาวอายุประมาณจากปีแล้วครับเนี่ย
ไว้ประมาณ17เดือนครับ
17 เดือน
ครับผม
ควายนอนน้ำซ้ำเด้อครับเด้อ แต่ว่าเล็บแข้งเล็บขาดีครับผมตาแต้มแก้มจ้ำมีเบิด ขวนก็มีครับขวนหาบเงินหาบทอง ความสูงเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ127ครับ
ประมาณ127นะครับเนาะ นี่ครับเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิด75ครับ ครับ
75,000ราคานี่ต่อรองได้
ต่อรองหน่อยครับ
นี่นะครับเด้อ 084-973-5203 ครับผม ความสูงประมาณ127ควายแม่สาวน้อยเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ มื้อนี้เปิดตั้งเบิดโอ้6-7ตัวครับผม บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อครับเด้อเอาไปเลยครับไปเป็นตัวต่อไปเลยครับ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาเดี๋ยวไปนึงควรจับตาดีเด้อครับเด้อตาเตี้ยมเจียมจ้ำชัดเจน
แม่สองครับซื้อแม่สอง
แม่สองนี่ครับผม เลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะ
ครับยัง
โอเคครับผม นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นตัวที่3เนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ยาวดีเด้อครับ FC ครับผมยาวดี ความสูงประมาณ120 อ๋อประมาณ135เด้อครับเด้อโอ้เปล่าเว้าเลยว่า
135 35 บวกละ
มัน 120 กว่าครับผม135บวกเด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็นตัวที่3เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับเบิ้งบันไทย ควายแม่นี่ผสมมาไปครับนี่
ไอ้ก็บ่มั่นใจกันครับ มันคุยแม่สาวไหม
ควายแม่สาวเด้อครับเด้อ FC ครับผม นี่ครับเดี๋ยวเบิ้ง เล็บแข้งเล็บขาครับผม เอิกบักพร้าวดีอ่องผูกโบพร้อมเด้อครับเด้อ แม่นี่ตัวที่3เนาะครับเนาะ
ครับแม่สามแม่สาม
แม่สามครับผมแม่สาม ควรหาบเงินหาบทองเงาดีครับผมเงาดีแม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิด95ครับ
95,000เบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อ เงาหางไงเงาดีอยู่ครับผม นี่นะครับผมควรหาบเงินหาบทอง แม่นี่เงากับมูครับผม ตัวที่3 95,000ราคานี่ต่อรองได้ปะครับ
ต่อรองเลยครับ
นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับผม 084-973-5203 ห้อยเอเด้อครับเด้อ โอเคครับผมไปชมตัวต่อไปเลยครับ คอใหญ่คอยาวดีตันดีใหญ่พร้อมครับผม นี่เด้อครับเด้อตัวต่อไปครับผม
แม่ซีครับแม่ซี
ตัวนี้แม่ซีครับผมเปิดหลายตัวเลยจนว่าได้1 2 3 4เบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อเงาหางไงไทยเปิดดีครับผม ผู้ใดสนใจก็แข้งขาดีครับผมเล็บแข้งเล็บขา นี่ครับผมขาหลังอันนี้ขาหน้าเด้อครับเด้อ คอใหญ่คอตันดีครับผม เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับ FC ครับผมผู้ใดสนใจก็ มาชมตัวจริงได้ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิด95เท่ากันครับ
95,000
ครับ
คอใหญ่ไงครับผมแข้งขาก็ดีครับ
133บวกครับ
133บวก นี่เด้อครับเด้อ มาชม นี่เด้อครับเด้อ
แม่ซีครับ
แม่ที่สี่เด้อครับเด้อแข้งขาดีครับผม เล็บแข้งเล็บขาครับผม นี่ครับผมเล็บหนา ขาหนาครับขาหนาเล็บหนา ขาหลังเล็บหลังครับผม บ่ได้แต่งเนาะครับเนาะเดิมๆเนาะ
บอครับเดิมๆทุกอย่างครับทุกตัวครับ
นี่เด้อครับเด้อ เบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อจำบะจำบะ ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับผม ราคากะต่อรองกันได้ 95,000 ราคานี่ต่อรองได้เด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ เบอร์ติดต่อกะ 084 973 5203เด้อครับเด้อ โอเคครับผมไปชมตัวต่อไปเลยครับ นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นตัวที่ไหนครับนี่
ตัวที่ห้าครับ
ตัวที่หาเด้อครับเด้อตัวนี้เป็นควายแม่นางกันครับผม
ครับเพื่อนแม่นาง
เมื่อนี้มักตัวใดเรียกเอาเลยครับมีแต่ราคา หลักแปดอยู่ครับผม คอใหญ่ดีครับผมคอใหญ่คอตันดีเด้อครับเด้อ นี่ครับผมความสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
134ครับ
134เด้อครับเด้อ ขวนดีครับขวนหาบเงินหาบทองเบิ้งบันไทย ท้ายเปิดดีเงาหางไงเด้อครับ FC ครับผม ท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับผม
สีดอกเล้างามครับ
สีดอกเหลาอุ้ยหุยครับผม ขวนก็ดีเหงาพร้อม เป็นควายแม่นางพร้อมผสมนะครับเด้อท้ายนี่จำบะจำบะครับผมบ่ละ เงาหางไงเหงาดี บ่ได้ตั้งย่องนะครับมาชมเอามาเบิ่งเอาว่ามันไงคือจังเว้าบ่ คอกะไงตากะแต้มแก้มกะจ้ำนี่ครับผมตาแต้มเจียมจ้ำชัดเจนนะครับเด้ออ่องผูกโบ ขออ่องถุงน่องขาวครับผมตัวนี้เปิดราคา
95คือกันครับ
95,000
ต่อรองเลยครับ
นี่เด้อครับเด้อ FC ครับผมมักตัวใดเรียกเอาตัวนั้นเลยครับ มีอีกบ่ครับนี่
มีครับเหลือแม่ลูกครับ
เหลือแม่ลูกเด้อครับเด้อ โอเคครับผม ต่อรองได้นิดหน่อย
เอาไปมาไหม แม่ได้จับได้
นี่เด้อครับเด้อ ตัวนี้คมสุดท้ายบ่ครับนี่
ครับผมสุดท้ายครับ
เป็นสายเลือด
เพชรอุดรครับ
แม่ลูก
ครับผม
ลูกผู้ย่างดี
ครับลูกเพิ่นว่าลูกสายดาวเหนือแต่ว่าบ่มีใบครับ
ลูกสายดาวเหนือเด้อครับเด้อ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เป็นสายเลือดเพชรอุดรครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาแข้งขาดี อยู่ในท้องผสม ยกจูเนียร์ครับผม
ยกจูเนียร์ไว้ครับ
ได้จากเดือนแล้วครับ
ได้ประมาณ7 เดือนครับ7 เดือนกว่า
ประกันท้องบ่ครับ
ประกันท้องครับ
ประกันหมันนะครับเด้อรับประกันว่าหมันแท้แน่นอน ควายสูง140เด้อครับเด้อ140นี่ครับเบิ้งบันท้ายลูกเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าเป็นลูกหยังเกาะ
ลูกดาวเหนือครับ
ลูกดาวเหนือครับผม แต่ว่าบ่มีใบเนาะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นว่ามาเฮาก็ว่าไปน้ำเพิ่น นี่ครับเบิ้งบันท้ายแม่เด้อครับ
ไหนลูกมันออกไหม
บันท้ายแม่เด้อครับเด้อจำบะจำบะดีครับผม นี่ครับผมเปิดดี อ้วนมาสมบูรณ์มานี่โอ้ใหญ่ครับ เล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อขาหลัง อันนี้ขาหน้าเลี้ยงง่ายบ่ครับเนี่ย
เลี้ยงง่ายครับกินง่ายโพด
กินง่ายเลี้ยงง่ายนะครับเนาะ แม่นี่คมนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้245,000 บาทครับ
245,000นะครับเด้อนี่ครับ ลูกตัวผู้เป็นลูกดาว
ดาวเหนือครับ
ลูกดาวเหนือลูกซ้ายดาวเหนือเด้อครับ FC ครับผม ขวนตกสวงไส้ ขวนดี เบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อไทยไงไทยเปิดดีครับผม
แม่สูง140บวกกับไป
140บวกเด้อครับเด้อ FC ครับผมนี่เบอร์โทรศัพท์ครับผมกิ้งกลางสอบถามเลยนะครับ เป็นสายเลือดเพชรอุดรนะครับเด้อ
ครับ ใบหูฟอนล้ำครับ
FC ครับผม <coughs> โคมนี่คือโคมสุดท้ายครับผม ตัวนี้เป็นลูกตัวใดก่อนเหรอ
ลูกดาวเหนือครับ
ลูกดาวเหนือนะครับเด้อ แม่ท้องได้
7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนครับผม
ต้องยกจูเนียร์เอาใบมา
ยกจูเนียร์นะครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจก็ มาชมตัวจริงได้ครับผม คัดสั้นเท่านี้เนาะครับเนาะ กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชม